รัฐบาลจัดอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง ถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศไทย นายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีรับและการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ จากสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยในวันนี้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมือง มาณพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยมีคณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี จากนั้นเวลา 15 นาฬิกา นายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และผู้แทนฝ่ายอินเดีย ร่วมกล่าวพิธีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และลงนาม MOU ร่วมกัน นายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า รัฐบาลไทยและสาธารณรัฐอินเดีย โดยกระทรวงวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ สถาบันโพธิคยา 980 สถานทูตอินเดียประจำประเทศไทย ร่วมกันอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอินเดีย และพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ จากพิพิธภัณฑสถานเมืองสารจี มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณประเทศไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทย สาธารณรัฐอินเดีย และส่งเสริมการนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา นับเป็นมหามงคลอันยิ่งใหญ่และสูงสุดต่อชีวิต ด้วยนับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในรอบ 2,567 ปี ที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกทั้งสององค์เสด็จมาพร้อมกันยังประเทศไทย
ใน โอกาสที่เราได้ อัญเชิญนะครับพระบรมสารีริกธาตุรวมทั้ง พระ สารีริกธาตุนะครับ ทั้งสามพระองค์มา ประดิษฐานในประเทศไทยนะครับทั้งในส่วนกลางที่กรุงเทพ แล้วก็ภาคเหนือที่เชียงใหม่ภาคอีสานที่อุบลภาคใต้ที่กระบี่นั้นนะครับ อย่างที่ได้กราบเรียนวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือทำเพื่อถวายในหลวง นะครับเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา นะครับแล้วก็เป็นงานบุญใหญ่ ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับใน ในรอบ 122 ปีนะครับ ที่พี่น้องคนไทย นะครับรวมทั้งคนไทยในประเทศต่างประเทศแล้วก็พี่น้องที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับจะได้มีโอกาสสักการะบูชานะครับ นอกจากจะถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงแล้ว ยังเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเองและครอบครัว นะครับผมจึงถือโอกาสนี้กราบเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะครับท่านอยู่ใกล้กรุงเทพก็มานมัสการที่สนามหลวงนะครับอยู่ภาคเหนือก็ไปเชียงใหม่นะครับภาคใต้ท่านก็ไปอุบลภาคอีสานก็ไปอุบลและภาคใต้ก็ไปที่กระบี่ นะครับเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับเราไม่ต้องเดินทางไป ที่อินเดียนะครับ